เอ๋ย
ตใจ
ขอไข่
เนื้อละ เอ้า
ขอขวด
โอ อื
ของ
ป
เรา
ไป
คอควาย
กอ โต นา
คอคน
กุกา
คอระฆัง
ปะ ผา
งองู
กา
ใจกล้า จอจาน
ไป
ใช้
อีอี
ชอชิง
อียา
ชอช้าง
อีอี
ซอโซ่
อับจี
ชอกระเชอ ชอกระเชออะไรคะ
อื
ชอกระเชอ ชอกระเชอ คู่ กัน ยอหญิง โส
ตัวปลา
ดอชฎา
ตัวปลา
ทอปนตัก หุนหัน ทอฐาน หลับแล้ว ทอฐานเข้ามา ลอง ทอนางบนโทหน้า
เก๋า
ทอผู้เฒ่าเดิน
จ้า
นอนเนนไม่
เป็น มือ
ดอเด็ก ต้องนิ ต่อเต่าหลัง
ป๊าป๊ามา ป๊าป๊ามา
ต่อเต่าหลัง ทอถุงแบก
จม
ทอทหารอด
จจี
ทน ทอ อะไรนะ
อะไรกัน อะไร ตาผม ปาตม
ปอปาตา
ตม
ผอผึ้ง
ตาจา
ฝอฝา
ปะ นม
ทน
ตา
พอพานวาง
ตา ตา
ฟอฟันสะอาด
ตา
พอสำเภากลาง
ไม่ได้เลย น้ำแอปปา
มอม้าคึก
น้ำ ตา
ยอยักษ์
เต้าไหล
รอเรือ
ไป ไป
ลอลิง
เรียใจเรา
วอแหวน
บ่